ปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ ตามธรรมดา คนเรามักจะตัดความเป็นจริงออกเป็นชิ้นๆ และแยกออกเป็นส่วนๆ โดยไม่สัมพันธ์กัน ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะมองเห็นความเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เกี่ยวพันซึ่งกันและกันของสรรพปรากฏการณ์ การที่เราสามารถมองเห็นสิ่งหนึ่งในสรรพสิ่ง และแลเห็นสรรพสิ่งในสิ่งหนึ่งได้นั้น ก็หมายความว่าเราสามารถทำลายเครื่องกีดขวางอันสำคัญ ที่ทำให้คนเรามีทัศนะต่อความเป็นจริงอย่างคับแคบ เครื่องกีดขวางนี้ทางพุทธศาสนาเรียกว่าการยึดติดในการมองตัวตนอย่างผิดๆ ซึ่งก็คือการมีความเชื่อว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้นั้นดำรงอยู่โดยตัวของมันเองอย่างจีรังยั่งยืน การที่เราสามารถทำลายทัศนะที่ผิดอันนี้ได้ หมายความว่าเราสามารถปลดปล่อยตนเองจากความกลัว ความทุกข์ และความวิตกกังวลทุกชนิด ในปรัชญาปารมิตาสูตรกล่าวไว้ว่า เมื่อพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเห็นแจ้งในความเป็นจริงของขันธ์ทั้งห้า ซึ่งทำให้เกิดสภาวะว่างจากตัวตนนั้น ท่านก็ได้ปลดปล่อยตนเองออกจากความทุกข์ ความเจ็บปวด และความลังเลสงสัย และความโกรธทั้งปวง เธอ ครู และผู้ปฏิบัติงานทุกคนก็เช่นเดียวกัน หากเรามีความเพียร ดำรงสติพิจารณาขันธ์ห้าอย่างแน่วแน่ เราก็สามารถปลดปล่อยตนเองออกจากความทุกข์ ความขลาดกลัวทั้งหลายทั้งปวง ว่ากันว่าพระโพธิสัตว์ ท่านเป็นผู้ประทานพรแห่งความอาถรรพ์แก่คนทั่วไป ธรรมชาติแห่งพรนี้ควรมีอยู่ในตัวเรา ไม่ควรจะเป็นของแปลกสำหรับพวกเรา และความอาถรรพ์นี้จะปรากฏในตัวเราได้ ก็โดยการดำรงสติพิจารณาธรรมชาติแห่งความเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันของขันธ์ห้านั่นเอง เมื่อท่านผู้ให้ประทานพรโดยหมดหัวใจ เราในฐานะผู้รับก็ต้องรับอย่างหมดหัวใจเช่นกัน และโดยวิธีนี้เท่านั้น พรนี้จึงจะมีความหมาย การฝึกสติจะต้องกำจัดสิ่งกีดขวางทั้งมวลเพื่อชีวิตของเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจักรวาล ชีวิตของบุคคลหนึ่งนั้นไม่ใช่เป็นของส่วนตัวที่ห่อหุ้มด้วยเปลือกแข็งหนา ตัดขาดจากโลกภายนอก ดำเนินไปในกาลและอวกาศโดยปราศจากผลกระทบกับโลก การมีชีวิตอยู่ในวงหนึ่งร้อยคน หนึ่งแสนคน ในลักษณะเช่นนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นการดำรงชีวิตด้วย มีปรากฏการณ์มากมายดำรงอยู่ในชีวิตของเรา และตัวเราเองก็อยู่ในปรากฏการณ์ต่างๆ เราคือชีวิต และชีวิตนั้นปราศจากขอบเขต บางทีเราอาจจะพูดได้ว่าเรามีชีวิตอยู่จริง ไม่ใช่อยู่อย่างตายซาก ก็ต่อเมื่ออยู่อย่างเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโลก ดังนั้นจงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อนมนุษย์ ผู้ร่วมโลก ความทุกข์ของคนอื่นก็คือความทุกข์ของเรา ความสุขของคนอื่นก็คือความสุขของเรา หากชีวิตของเราปราศจากขอบเขต ขันธ์ทั้งห้าที่ประชุมกันในตัวเราก็ไม่มีขอบเขตเช่นกัน สามัญลักษณะของจักรวาลอันประกอบไปด้วย อนิจจังทุกขังอนัตตา ความสำเร็จความล้มเหลวของชีวิตไม่สามารถทำร้ายเราอีกต่อไป เมื่อเธอเห็นแจ้งแทงลึกเข้าไปในความเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันของความเป็นจริง เมื่อนั้นก็จะไม่มีอะไรมาเบียดเบียนเธอได้อีกต่อไป เธอได้รับการปลดปล่อยแล้ว นั่งลงในท่าขัดสมาธิเพชรสิ ลองสังเกตลมหายใจของเธอ การบำเพ็ญสมาธิเพื่อเข้าใจในเรื่องของความเป็นเหตุเป็นปัจจัยของกันและกันนั้น ต้องปฏิบัติอยู่เสมอ นอกจากเวลาที่เราอุทิศให้ตอนนั่งสมาธิแล้ว ความเห็นแจ้งในเรื่องนี้ยังจะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตการงานของเราประจำวันด้วย เราจะสามารถมองเห็นคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราเป็นตัวเราเอง และเห็นว่าเราเองก็คือคนคนนั้นด้วย เราจะต้องสามารถเห็นขบวนการก่อกำเนิดซึ่งกันและกัน และเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันของสรรพเหตุการณ์ทั้งที่เกิดขึ้นแล้ว และจะเกิดขึ้นในอนาคต